โอ้ มันมาลี่อยู่นี่เนาะ บ่ได้เนาะ
ปาด สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาก็สิพาพี่พาน้องไปกินข้าวนะครับ อยู่โคกอยู่ป่ากัน ตอนนี้เฮาก็อยู่จังหวัดสกลนคร อำเภอสว่างแดนดินเนาะครับเนาะ
ยิงกบเลยเนี่ย เจ้าของเกิด นี่
เอ้ย
สวยงาม
มากัดมึงสูตรนี่นะ
หิวกับ
ช็อตเด็ดเลยนี่ นี่แหละ
ยังเอาเครื่องบ่หลาย เครื่องเทศก็มีอยู่
บ่ อันตำเฉพาะเนี่ยพริก
อาจารย์ อันนี้บ่ฮุ่งนี่แดง
ไปนี่ ผู้เฒ่า
อยู่สาพยาพันธ์อันเนี้ย
ส้มตำ เผ็ดๆ แซ่บๆ
วิ่งขึ้นมา หนูกระโดดควักเลย
ทีมงานหากินหมานคุณ
ถือว่าเป็นการรีวิวเต็นท์ให้เจ้ากิน
มันเกาะใต้บ่แม่นบ่
ต้องเบิ่งก่อน
นี่มันเกาะจังซี่ นี่เกาะข้างใต้
โอ้ การนี้ อยู่ว่าบ่มีปลาเลย
มันบ่ขึ้นแล้ว บักอัน
เอา
เอาพี่บ่
เอาเลย
มาเบิ่งปลาพี่น้อง ที่หัวซอก มันเข้าขอนไม้ โอ้ มันมาลี่อยู่นี่เนาะ บ่ได้เนาะ จะลงมาจังนั้น
แล้ว
กิจกรรมหัวปลาดุกบ่นี่แหม ไปใส่ละ โอ้ ไป
ปาด ฮอดโลบ่จานน่ะ
ตัวละโลนะ ไปเออปัดกันไปอีกบุญคามไปทั้งหกบุญ
โอ้โห
จับเอาจับเอาลูกจับเอา
จับบ่ได้ดอกบ่มีแฮงแล้วสะบัด
กล้องกะลีก
โอ้
ปลาดุก เฮ้ย เฮ้ย ยกขึ้นมา
มันก็คือสิบ่ได้เงิน 30,000 คือเก่าหั่นล่ะ
เนี่ย
ได้อยู่แต่ว่า
มึงอย่าไปจับปลาดุกเด้อ
กะลาวโพ
ไห้เด้มึง
เรายกขวดเอือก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 
ว่าไปใส่นะ
เอา เอา
เกินมันตัวบ้า
โอ้
ได้ ได้ ได้
ทั้งสีกับรุ่นปลาแดกบักนิ้ว
ตัวใดใหญ่กว่าหมู่ ส่ำแขนบ่วะ
จกคุยออกมาแท้ เออ เอาเฮ็ดไป
ส่ำแขนพอดี ประมาณโล
โล 2 โล 3 นะ
ตัวนี้
รุ่นนี้ 150 อ่ะ
สอง
แม่นบ่ แม่นจริงเหรอ
แม่น รุ่นนี้ 150 นี่
เออ
ตัวหนึ่งน่ะ
บ่ มีแต่รุ่นใหญ่เท่านั้น มีแต่รุ่นใหญ่ส่ำนั้นเท่านั้น 180
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ทั่วทางบ้าน
ให้เด้อ